สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Konosuba Fantastic Day กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในที่สุดเกมนี้ มันก็ได้ทำการ collab อีกแล้วนะครับผม ซึ่งอนิเมะที่มันมา collab ด้วยกันเนี่ย ผมบอกเลยว่าแบบเป็นอนิเมะที่ดีมากนะครับผม นั่นคือ danmachi นะครับผม หรือชื่อไทยที่มีชื่อเรียกว่าจะผิดไหมถ้าพบรักใน dungeon นะครับผม ซึ่งผมรอการ collab นี้มานานแล้ว collab ครั้งก่อนก็ collab Re:Zero ครั้งนี้มา danmachi โอ้โหแม่งแต่ละการ collab นี่คือแบบเอาแต่อนิเมะดังๆมา collab ทั้งนั้นเลยนะครับผม โอ้ พูดแล้วก็อยากเปิดกาชาเลยเนาะ รับของก่อนนะครับผมเพราะว่าแจกเยอะมาก แจกของโคตรเยอะเลยนะครับ มีเพชร24,000โอ้โห อิ่มอิ่มเปิดกาชาให้มันอิ่มอิ่มเลยดีกว่านะครับผม มา ซึ่งตู้กาชานะครับผมก็จะมีตู้ของแน่นอนนะครับนางเอกของเรื่องนะครับผมไอซ์นะครับผมกับ
このスバ。
อาควาที่ใส่ชุดเทพธิดาของในเรื่อง danmachi นะครับผมมี2ตัวนี้นะ
このスバ。
นี่แหละคือตัวละครที่รอมาเนิ่นนานนะครับผมซึ่งตู้อยู่2อาทิตย์ อยู่ตั้ง2อาทิตย์ อยู่นานมากผมบอกเลย และก็แน่นอนนะครับผมมีตู้อื่นๆด้วยนะตู้เนี่ย ตู้ตัวการันตี4ดาวแน่นอนนะครับผมก็ต้องใช้เพชรเติมในการเปิดนะครับ แล้วก็ Special Set นี่ก็ใช้เพชรเติมเหมือนกัน เอ้ยหรือใช้เพชรธรรมดาวะ เพชรเติมเพชรเติมใช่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 โอเค มาแล้วเราก็มีรอบฟรีนะครับผม นี่ฟรี10รอบนะครับ มันยังแจกตั๋วรอบฟรีอะคิดดู มันตู้ที่แบบ collab ที่ดีมากเลยนะเพราะมันแจกตั๋วฟรีให้ด้วยอะ และแน่นอนตู้ฟรีก็มีโอกาสได้ไอซ์หน้าตู้ด้วย และเป็นตัวละครที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย ตีลมใส่ศัตรู เนี่ยแล้วก็ boost super gauge เนี่ยก็คือทำให้ ulti ได้เรียนติเร็วขึ้น ตีปุ๊บเพิ่มความเร็วโจมตี ตีปุ๊บรีเลือดอีก โอ้โห ถามจริงตัวละครโคตรพ่อโคตรแม่โกอย่างนี้มันต้องมีติดดีป่าวะ collab แม่งเลยไม่ดีด้วยนะ collab ปุ๊บแล้วแม่งให้ตัวละครดีชิบหายมาให้ด้วยอ่ะดูดิ แล้วมันดีทั้งสองตัวเลยนะทั้งอาควาทั้งไอซ์นะครับผม อ่ะก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปเปิดกัน ตัวการันตีสีดาวก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าอันนี้แหละ มาขัดเกลือกับตู้นี้ก่อน ถ้าได้ตัวละครสีดาวซ้ำก็รู้เรื่องนะครับผมว่าผมเกลือนะ
ようこそ冒険者ギルドへ。
บับ
このスバ。
โอ้
めぐみ、やめてやめて、
my god ยุนแสงอีกแล้วเหรอ
私の負けでいいから。
ตันยังวะ ได้บ่อยมากนะยุนแสง
このスパ。
โอเคก็ถือว่าเกลือ มา รอบฟรีนะครับผม รอบฟรี ของดี รอบฟรี ใครๆก็ชอบนะ ไป
<laughs> Yeah, boy.
世界は神よりも気まぐれなんだぞ。
神様。
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอบฟรีก็เอาเลยเหรอ เฮ้ย
みんなが元気。
ถามจริง ขอได้ไหมไอขอไอเลยได้ไหม
里のあんまり。ミーヤちゃん。
มา
このスバ、私の攻撃が当たる。
เอา
当たるぞー。
เอา หลังตู้ก็มานะครับผมดาร์กเน็ตใส่ชุดไอนะครับ ไม่รู้นะว่าเป็นตัวละคร limit หรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
君のパーティー。
แต่ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่นะ
たまには
มาจากไหนเนี่ย
夏にな。
<laughs> What ผมไม่รู้นะครับว่าตัวนี้ดีหรือเปล่าดาร์กเน็ตตัวเนี้ย
今日は
แต่ก็เป็นตัวละคร collab ปะ ไม่รู้แน่ใจเหมือนกันนะครับผม
このスバ。
แต่ก็ได้มาก็ถือว่าดีนะ ไปเช็คว่าดีไหม skill ไม่เคย ผมยังจะไม่รู้เลยนะครับว่าทำอะไรได้
パーティー編成でメインとサブに同じキャラを入れればボーナスが発生するみたい。
合図の剣の指導は素晴らしい。
ตีฮิวเลือดตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ตีฮิวเลือด
攻撃が当たる快感に目覚めてしまいそうだ。
เมื่อเลือดเยอะกว่า 70% ตี 225 อ่ะ แล้วก็ตีปุ๊บ ทำให้เพื่อนโดนตีจากธาตุดินเบาลง แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้ตัวเอง โอ้ โอ้ ก็ถือว่าเก่งนะ ไม่ได้แย่เลย
さて、一息つ。
โอ้ my god ก็ถือว่าก็ยังดีนะครับผมที่ได้ตัวใหม่มานะ แต่ผมต้องการไอซ์กับอาควาตัวนี้ มันต้องมีเว้ย อ๋อ แต่มีอยู่นะตัวหรอเนี่ย โอ้ เมื่อกี้น่าจะเลื่อนลงมาไม่สุดนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมท่านผู้ชม สงสัยเลื่อนลงมาไม่สุด เอาง่ายๆคือได้ละสีดาวหน้าตู้หนึ่งตัวแรก เหลืออีก2ตัวนะครับผมกับสีดาวหน้าตู้นะ มา 8 มัลติ จะออกไหม collab ทั้งทีกูขอดีๆกว่าเขาบ้าง มา
あなたのような方をお待ちしておりました。
เป็นยังไง ผมบอกแล้ว โอ้โห โอ้โห
クルセイダーとして
ผมบอกแล้ว
己の使命を全うしよう。
เนี่ยเกมที่รักเราเว้ย มันต้องเป็นอย่างนี้ดิ โอ้โห
シュワシュワでも飲みに行くかな。
เกมที่รักเราจริงๆนะครับผมเกมนี้นะ
このスバ、
เอา
私の攻撃が当たる。
ให้กูซ้ำด้วย
当たるぞ
เอาจริงวะเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ก็ได้ยังจะให้อีกอะถามจริงไม่เอาดิ
あたしは
ขอไอซ์มา
いざアクシ
เอาไอซ์มา อควาก็ได้
槍の特訓だ。
このスバ、地上でもダンジョンでも同じ。モンスターは全て倒す。
โอ้โห Yes go <laughs> โอ้ยอะไรวะเนี่ย กูดวงดีไปไหนอะ
遠慮するな。
Oh my god
夏にな
What the hell happened กูถามจริง ได้จริงเหรอ โอ้โห ไอ้เหี้ย บ้าบอบ้าบอ
このスバ
ขาดอาควา มาเปิดหาอาควากันต่อนะครับผม มากันรัวๆเลยเว้ย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเคไม่มาแล้วนะครับผมมาทีนี้ โอ้โห ดีจัดเลยอะ multi ฟรีก็ดี multi แรกเมื่อกี้ก็ดี โอ้โห
武術や
เฮีย
お兄様。基礎を
โอ้ my god
今日は
อู้วิจินจาด้วยเหรอ โอ้
さあ、あまりの今日は
เหลืออาควาแล้วอาควา ต้องออกให้แล้ว
さあ。
และครั้งที่แล้ว collab กับรีซิโร่ไปอ่ะ ผมไม่ได้เล็มนะเว้ย ผมโกรธตัวเองมากเลยที่แม่งไม่ได้เล็มเนี่ย แค่เล็มตัวเดียวตัวสุดท้ายด้วยแม่งไม่ได้ แต่ครั้งนี้ผมได้ตัวละคร collab เหลือแค่อาควา ต้องเอาอาควาให้ได้นะเว้ย ขอจริงๆ อยากได้มากเลย ตัวหายาก ตัว limit จะไม่กลับมาอีกแล้วนะ มา
あなたのような方をお待ちしておりました。
เย็นโด เอาดิ โอ้โห
私は
อาควาจบเลยนะเว้ย คือกูปิดตู้นะเว้ย
うまいもん。
มึงเข้าใจปะ
あまりの
槍の得
โอ้ my god เกมที่รักเราอะเนี่ยคือเกมที่รักเราเว้ย
よく盗んいずれはライバルに
ไม่เคยทำให้ผมผิดหวังสักครั้งเลย
私は
ขออาควาแล้วจบเลยนะเว้ย
今日も親方に。このスバ地上でもダンジョンでも同じ。モンスターは全て倒す。
ไอซ์ตัวที่สองโอ้ my god ไอซ์วาเลนไทน์นะครับผมวาเลนไทน์มันออกเสียงยากอะเออ โอ้ my god ตัวที่สองแล้ว
このスバ
เฮ้ย เอาจริงๆ กูขออาควาไอไม่ต้องออกแล้วดักเน็ตด้วยนะ มึงไม่ต้องออกแล้วก็ได้ กูขออาควาจริงๆนะ ขอจริง ขอจริง โอ้โห
あなたのような方をお待ちしておりました。
โอ้อะไรครับเนี่ยเกมนี้อะไรครับเนี่ยกูถามจริง
お買い上げ。
โอ้ยกูยิ้มมากเลยอะ
今日も親方。
โอ้ย
ニーヤは
อันนี้ต้องเป็นอาควาแล้วนะเว้ยเข้าใจปะขอจริงขอจริง
コーマ族
อาควาแล้วจบเลยนะเข้าใจปะ
狙ったぞ。コーマ族
มาอาควา
このつば、私の攻撃が当たる。
What the hell
当た
Darkness มาอีกแล้ว ตัวที่3 Darkness 3ตัวไอ2ตัว เดี๋ยวก่อน กูขออาควาได้ไหม
このスバ。
ฮ่าฮ่าอะไรครับเนี่ยคลิปนี้ บ้าไปแล้ว
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเคเกลือนะครับโอเครู้เรื่อง โอ้โห คือมันจะเปิดดีทุก multi มันก็ไม่ได้เปล่าวะ เออ เอาจริงๆ
武術よりも
อย่างวะ คลิปนี้อะไรอ่ะ
今足づ
อะไรอ่ะ
ソードマス。
งง
いずれは
กูงงมาก มันเกิดอะไรขึ้น
エリス教
ดวงจะขึ้นก็ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอขึ้นแบบหน้าด้านๆแบบไม่ได้หุ้มไม่ได้หุ้มไม่เฉียง
今日は
โอ้ยลิ้นพัน <laughs> โอ้โห ดีใจมากเลยนะ คือโคตรดีใจเลยนะ
このスバ。
เหลือกันอีกแค่3 multi นะ อาควาจะออกให้ไหม3 multi สุดท้ายนะ อาควาต้องออกให้แล้วนะ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอเค โอเค จังหวะนี้น่าจะเกลือยาวแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้โห
さあ。
เฮ้ย แต่มันไม่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเว้ย ตัวเราเปิดได้ตัวละคร
君のパーティー。
4ดาวฉี่ๆเงี้ย แม่งไม่เคยเกิดขึ้นเลยเว้ย
あたしはミーヤは
สงสัยมัน collab ไง แล้วเห็นผมเกลือมาบ่อยมากมันเลยให้ไง โอ้โห แล้วแบบโคตรเวอร์
最弱。
ให้เยอะขนาดนี้มันเวอร์มากอะ
今日は。
ようやく冒険。
บางทีก็เกินไปนะเข้าใจปะ เออ แต่เอาจริงๆถ้าจะให้เกินไปกว่านี้อีกอะ กูขออาควาแล้วจบเลยนะ เออ ขออาควาแล้วกูจบงานเลยนะเข้าใจปะ มา
パーティーメンバーの募集はあちらです。
โอ้ยไม่ออกแล้วเว้ย เอาอะ ช่วงขาลงแล้วอันนี้ สงสัยได้เยอะเกินไปแล้วเกมมันคงไม่ให้ละ โอเค รู้เรื่องนะครับ
お買い上げ。
โอ้
こんなさま。
เชี่ย เมื่อกี้อะไรวะ
今日は。
เมื่อกี้คืออะไรวะ
武術や。
โอ้โห
里の。うまいもん。
ออกโคตรทีกูถามจริง
今日もおや。
อุ้ย เมลิซ่าจุดเมตร
女神様。
อ้าว มัลติสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวก็อาจจะมีคลิปหน้านะกับเกมนี้
このスバ。
เพราะว่าผมจะเอาอาควายได้นะครับผม เดี๋ยวก็ไปปั๊มเพชรหลังไมค์เพิ่มนะ มา
ようこそ
โอ้โห โล่งเรียบร้อยเกลือนะครับ
冒険者ギルドへ。
โอเค รู้เรื่องนะฮะ
今日もおや。
ไม่เกลือกูบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่เกลือ
さあ。もっと。
ไม่เกลือเลยนะ <laughs> ดีเกินไปด้วยซ้ำบางทีอะ
あたしは。
チンピラよ。
โอ้โห น้ำตาจะไหลว่ะ
あたしは。たまにはこ
ไม่คิด
んなさ。
เลยว่าจะได้เยอะขนาดนี้ โอ้ my god คลิปนี้โคตรดีเลยเว้ยท่านผู้ชม
アクセル随一の喫茶店へようこそ。
ไว้คลิปหน้าเราเปิดกันต่อนะครับผม
我が店自慢のメニュー、
โอเคนะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย
とくと味わうがいい。
ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ